สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหม่ามี้พามาช้อปปิ้งที่ Rossmann ซึ่ง Rossmann เนี่ยก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่คล้ายๆกับ Boots นะคะ แต่ว่ามีของเยอะกว่าหลากหลายกว่า เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นโซนยาสีฟันผลิตภัณฑ์ผมนะคะ อันนี้ก็เป็นยาสระผมเซรั่มจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผมนะคะ มีทุกชนิดเลย อย่างยี่ห้อที่เรารู้จักก็จะมีเยอะนะคะ นี่ยี่ห้อ Schwarzkopf นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อของเยอรมันนะคะ Schwarz ก็แปลว่าดำ Kopf แปลว่าหัว Schwarzkopf ก็แปลว่าหัวดำ แล้วเขาก็จะมียี่ห้อที่แบบบ้านเราไม่ได้นำเข้านะคะ อีกเยอะมากเหมือนกัน นี่ค่ะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งน่าสนใจมากสำหรับเรานะ <laughs> เพราะเป็นคนที่มีลูกผมเยอะก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ สมมุติเวลาผูกผมใช่ไหมลูกผมมันชี้ๆเนี่ย เราก็เอาตัวนี้มันจะเป็นเหมือนที่ปัดมาสคาร่านะ ทาทาตรงลูกผม ลูกผมมันก็จะไม่ชี้โดชี้เดขึ้นมาเหมือน baby อะค่ะอุ๊ย อันนี้เขาเป็นแบบ stick นะคะ มันก็จะใช้เหมือนกาวยูฮูอ่ะ เป็นแท่งๆ แล้วก็เอาป้ายๆบนลูกผมนะ มันก็จะเรียบแป้ลงไปเลยค่ะ นี่ตรงนี้มุมเครื่องประดับเขาก็มีราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็สวยใช้ได้อยู่นะ อย่างเงินก็เป็นเงินแท้นะคะ นี่หม่ามีก็ซื้อมาใส่อยู่หนึ่งอัน เป็นอันที่ใช้ใส่ติดหูอยู่ตลอดเพื่อไม่ให้หูตัน เครื่องสำอางนะคะ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อมาก แต่ยี่ห้อที่เรารู้จักจริงๆเนี่ยก็มีอยู่สองยี่ห้อก็คือสองยี่ห้อนี้นะคะ Maybelline กับ L'Oreal ส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นสกินแคร์เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ ก็มีหลากหลายยี่ห้อหม่ามีก็ไม่รู้ว่าราคาจะถูกหรือแพงกว่าบ้านเรานะคะ แต่คิดว่าน่าจะถูกกว่านะ ตรงนี้ก็จะมีพวกมาร์คหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นสกินแคร์อยู่ แต่เป็นยี่ห้อของ Rossmann เองเลย ใช้ชื่อว่า Isana นะคะ ซึ่งจะมีราคาถูกมาก ดูสิอย่างเนี้ยเซรั่มอันนึงประมาณ สามจุดเก้าเก้า ครีม สองจุดเก้าเก้า คือแบบอันละร้อยกว่าบาทอะ คือราคาถูกกว่าครีมที่แบบเขากวนขายใส่กระปุกกันเองบ้านเราอีกอะค่ะ แต่ดูผลิตภัณฑ์เขาการบรรจุหีบห่อเนี่ย ดูสิดูดีเหมือนพวกยี่ห้อแบรนด์ดังๆเลยนะคะ อย่างเนี้ยเห็นไหมคอลลาเจน สี่จุดเก้าเก้า ประมาณเอ่อสองร้อยบาท อุ้ยไม่ถึงด้วยแหละ เพราะตอนนี้บาทหนึ่งประมาณ สามสิบห้า ยูโรเอง ยี่ห้อนี้นะคะก็เอ่อเป็นที่นิยมของคนเยอรมันเหมือนกันนะ เป็นพวกสกินแคร์บำรุงผิวมีทั้งสบู่มีทั้งครีม นี่เราอ่านไม่ออกเราต้องใช้แอปช่วยแปลค่ะ ตัวนี้เป็น body spray นะคะ เขาบอกสเปรย์แล้วผิวกระจ่างใส แต่ว่าผิวเรากระจ่างใสอยู่แล้วเนาะหลา เราดูตัวนี้เป็น oil นะคะ ที่เขาบอก three in one ใช้ได้ทั้งผมหน้าแล้วก็ตัวนะคะ ลองเอาไปใช้ดูกลิ่น Cherry Blossom ด้วยชอบ อันนี้ก็ body cream นะคะ ให้ผิวกระจ่างใสเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันเป็น spray oil coconut oil นะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น แต่ว่าเราซื้อ Cherry Blossom ไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาลองรอบหน้า ส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมน้ำหอมนะ ก็จะมีน้ำหอมแบรนด์ดังๆเยอะนะคะ แต่ว่าก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าไม่ได้แพงมากนะคะ เป็นแบรนด์ที่คนซื้อใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะ อันนี้แอปเปิลเขียวนะคะ เมื่อก่อนเราก็ใช้อยู่เหมือนกันหอม แต่ว่ากลิ่นที่เราฉีดในชีวิตประจำวันเลยตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อ Moschino นะ เป็น original เลยแดงดำ ถูกและหอมค่ะ ฉีดได้ทุกวัน นอกนั้นเห็นที่คนไทยฮิตซื้อนะ จะเป็นน้ำหอมที่แบบว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าเขาผลิตกลิ่นเหมือนกับน้ำหอมแบรนด์ดังเลย เห็นคนไทยชอบซื้อกันเยอะนะ แต่เราก็ยังไม่เคยไม่ค่อยเล็บก็ยังไม่เคยลองใช้สักที อันนี้เริ่มมาในห้องน้ำแล้วนะคะ อันนี้เป็นที่นวดหัวเราก็ยังไม่เคยใช้นะ เป็นไงบ้างก็ไม่รู้ อันละประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีพวกใยบวบนะ ไว้ขัดตัว อันนี้เป็นมุมครีมกันแดดนะคะ เราว่าครีมกันแดดที่นี่ราคาถูกกว่าบ้านเราเยอะเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนแดดจ้าเขามีอยู่ปีละสามเดือนนะคะ เขาก็เลยขายกันได้ช่วงนั้นอย่างเดียว แบบนี้เป็นโรลออนสำหรับทาหน้านะคะ เดี๋ยวซื้อให้ฟิลลี่ไปใช้ที่เมืองไทย อันนี้ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ใครรู้ช่วยเม้นบอกหน่อยค่ะ ไม่รู้จริงๆ เป็นสบู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นพวก shower gel นะคะ shower gel ของเขาเนี่ยมีทุกสีทุกกลิ่นค่ะ เยอะมาก เลือกยากค่ะกว่าจะเจอกลิ่นที่ชอบ ตรงนี้แปรงแต่งหน้านะคะ ยี่ห้อนี้ก็คนไทยใช้กันเยอะนะคะ เซตนี้ประมาณ แปดเก้าร้อย นะคะ แพงหรือถูก ตรงนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสำหรับเด็กนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะละลานตามากมายอีกเช่นกัน ส่วนฟิลลี่จะเน้นใช้ฮิปค่ะยี่ห้อนี้เลย เพราะกลิ่นมันแบบอ่อนละมุนเหมือนเด็กแรกเกิดมาก เดี๋ยวเลือก bath bomb ให้ฟิลลี่ไปเล่นหนึ่งอัน เมื่อก่อนมามีกับฟิลลี่จะแช่น้ำอ่างด้วยกันทุกวันค่ะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนกฎใหม่และอาบอาทิตย์ละครั้ง cotton bud แคะหูมี สามร้อย อันค่ะ กล่องละเกือบเกือบสามสิบ ไม่แพงเนาะ กระดาษชำระเราใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ เพราะเช็ดเราไม่เป็นขุยนะคะ สิบหก ม้วน สองร้อยห้าสิบ บาท เราใช้ที่ไทยแพงกว่านี้เยอะเลยทิชชู่เปียกนะคะของประเทศนี้สำคัญมาก เพราะว่าห้องน้ำเขาไม่มีสายชำระแบบบ้านเราให้นะ ทิชชู่เช็ดปากแบบนี้บ้านเขาก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันนะ แต่เราติด นี่ pop socket เราต้องมีติดโทรศัพท์ตลอด เพราะไม่งั้นถือไม่ถนัด แต่ว่าเราจะไปซื้อที่เมืองไทยค่ะ เพราะเพื่อนเราเป็นคนนำเข้าที่เมืองไทย ใครอยากปริ้นรูปนะคะ ก็มาที่นี่ได้เหมือนกันมาปริ้นเองได้เลยนะคะ แล้วก็ได้เลยเดี๋ยวนั้น อย่างไซส์เล็กสุดราคาน่าจะประมาณ สี่ห้า บาทเองมั้ง พวกเทียนเครื่องหอมต่างๆเนี่ยก็มีเยอะมาก แม่ๆประเทศนี้เนี่ยค่ะ เขานิยมซื้ออาหารทารกสำเร็จรูปนะไป feed baby เขาอะแต่เราไม่นิยมค่ะ เราทำสดๆใหม่ๆให้ฟิลลี่นะ แต่นอกจากออกไปเที่ยวนอกบ้านมันก็สะดวกดีนะคะ ก็ให้กินบ้างแต่ฟิลลี่ก็ไม่ค่อยชอบ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้แบบสมูทตี้เนาะซองประมาณ ยี่สิบ บาท มาถึงแผนกของใช้ในครัวแล้วค่ะ อันนี้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์อเนกประสงค์นะคะ สิบผืน สองร้อย กว่าบาท ตรงนี้พวกถุงขยะค่ะ เอ้าไซส์ที่เราจะใช้หมดซะงั้น ประเทศนี้เขาแยกขยะกันฉ่ำมากค่ะ ถุงซิปล็อกต้องมีติดครัวไว้เสมอ แล้วก็ต้องมีหลายไซส์ด้วยนะ ของใช้จิปาถะในครัวเขาก็มีสารพัดค่ะ ราคาก็ปานกลาง คุณภาพก็ปานกลางเหมือนกัน ทัพเพอร์แวร์บรรจุอาหารอะไรก็มีหมดนะคะ ถาดอบขนมเค้กก็ยังมาซื้อที่นี่ได้เลยค่ะ เหล่าบรรดาโอม่าของประเทศนี้นะคะ เขานิยมทำแยมกันไว้ เก็บไว้กินนานๆกันมากนะคะ ขวดโหลก็เลยมีขายเยอะ อันนี้แบบเป็นเครื่องพ่นสเปรย์น้ำมันหอมอัตโนมัตินะคะ เราใช้อยู่เหมือนกัน มันก็จะค่อยๆพ่นออกมาแบบเปิดแบบ ตั้งเวลาได้อะค่ะ ก็สะดวกดี ตรงนี้เป็นพวกน้ำยาซักผ้านะ เราก็สลับกันใช้ สอง ยี่ห้อนี้ค่ะ Persil กับ Ariel นะคะ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้แบบแท็บเล็ตแบบนี้แล้วนะคะ กล่องละประมาณเกือบเกือบสองร้อย น้ำยาปรับผ้านุ่มสำหรับเรา เราชอบกลิ่นของเมืองไทยมากกว่า แต่นี่เป็นสองกลิ่นที่เราใช้อยู่ที่นี่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเม็ดๆนะคะ ไว้ใส่ก่อนที่จะใส่ผ้าลงไปในเครื่อง ก็ช่วยเพิ่มความหอมมาได้อีก ห้า ระดับน้ำยาล้างจานกลิ่นนี้คือหอมมากหอมแบบว่าทันสมัยค่ะ อันนี้กระดาษกันสีตกนะคะ เราใส่เวลาเราซักผ้าสีใส่ลงไปสักสองแผ่นนะคะ แล้วก็มันจะช่วยดูดสีที่ตกลงมาจากเสื้อไม่ให้ไปตกใส่สีเสื้อตัวอื่น อันนี้ก็ขาดไม่ได้ค่ะ ต้องมีแขวนไว้ในชักโครกตลอดนะคะ ช่วยได้เยอะ กระดาษทิชชู่แบบนี้ค่ะ ที่คนประเทศนี้นิยมใช้ เขาก็จะวางไว้ใต้ช้อนกับส้อมนะคะ เวลาเราไปทานข้าวบ้านใครเขาก็จะให้แบบนี้แหละ เขาก็จะมีลายสำหรับทุกเทศกาลค่ะ ไม่ว่าเทศกาลไหน เยอรมันนะคะ เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีวิตามินขายเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยถ้าเทียบกับบ้านเรา อย่างตอนนี้เนี่ยหม่ามีกินตัวคอลลาเจนตัวนี้อยู่ค่ะ กล่องละประมาณ เจ็ดร้อยนะคะ มี ยี่สิบช็อตก็กินได้ ยี่สิบ วัน แล้วก็เมื่อก่อนผมร่วงเยอะนะ กินไบโอตินตัวนี้นะ สามเดือนเห็นผลเลย ตอนนี้ลดน้อยลงมาก กล่องละไม่ถึง สองร้อย แล้วก็กินตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ เขาบอกโสมช่วยบำรุงสมอง เพราะช่วงนี้รู้สึกว่าโง่นี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกวิตามินเม็ดฟูนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้ราคาที่ถูกที่สุดเนี่ยต้องไปซื้อที่ ดี เอ็ม ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าหม่ามีจะพาไปช็อปที่ ดี เอ็ม นะคะ คือวิตามินเขาก็มีเยอะมากนะ จะบำรุงนู่นบำรุงนี่บำรุงสายตานะ มีหมด อันนี้ฉีดเข้าจมูกให้สดชื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็เดาไปเรื่อยนะคะ อ่านไม่ค่อยออก อุ๊ย อันนี้มีสเปรย์บูสต์พลังด้วยอ่ะ น่าสนใจ แต่ไม่รู้ใช้ยังไง ราคา สองร้อย นิดๆเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นวิตามินบำรุงสายตานะคะ เดี๋ยวต้องซื้อไปกินเพราะสายตาตอนนี้แย่มาก แต่วิตามินพวกนี้นะคะ ถ้าเราซื้อไปกินแบบกล่องเดียวอย่างเงี้ย คงจะไม่ค่อยเห็นผลอะไรนะ หม่ามีคิดว่าต้องกินติดต่อกัน สาม เดือนขึ้นไปนะ ถึงจะเริ่มเห็นผลนะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมผลิตภัณฑ์ Bio นะคะ ถ้าประเทศนี้เขาเรียก Bio ประเทศบ้านเราก็จะเรียก Bio นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนออร์แกนิกอะ พวก แยมน้ำผึ้ง อาหารแห้ง ก็เป็นออร์แกนิก ออร์แกนิกนะคะ นี่อันนี้เขามีน้ำเชื่อมที่ทำมาจากข้าวด้วยค่ะ พวกเมล็ดถั่ว ต่างๆ ข้าวโอ๊ต มุสลี่ อะไรตรงนี้มีหมด สำหรับสาย healthy ก็มาแถวนี้เลยค่ะ อุ๊ย มุมช็อกโกแลต ไม่ค่อยอยากจะหยุดดูเลย เพราะว่าหม่ามีเป็นคนที่ชอบกินช็อกโกแลตของขนมจุบจิบมากๆนะคะ แต่ว่าก็พยายามจะไม่กินเยอะนะ เราก็กินแค่พอหายอยากนิดๆหน่อยๆ ของไม่มีประโยชน์ค่ะ เพราะสอนลูกไม่ให้กิน เราก็ต้องพยายามไม่กิน <laughs> แต่ก็ทำไม่ได้หรอก ก่อนจ่ายตังค์นะคะ เขาก็มีชั้นไวน์เล็กๆนะคะ ให้มาเลือกได้ แต่ว่าก็มีไม่หลากหลายนะ แค่พอแก้ขัด เบ็ดเสร็จวันนี้โดนไป สองพันห้าร้อย นะคะ มีน้ำหอมขวดเล็กให้ daddy สองขวดด้วยก็ไม่แพงเนาะ bye.